ครับนี่ก็ลุงหว่างก็เอาข้าวออกมาให้น้องหมาก่อนนะครับ ก่อนที่ลุงหว่างจะไปทำงานนะครับ ก็โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเอาข้าวให้น้องหมาเสร็จแล้วก็จะกลับเข้าไปทำงานนะครับ โอ้ยร้องอยู่เฮ้ยเฮ้ยห้าวอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมา อันนี้มานี่ โอ้ เฮ้ย หมดแล้ว นะครับนี่ก็เอาข้าวให้น้องหมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ไปดูผักดูอะไรของลุงหว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับนะครับ โอ้ชมมะหมี่ก่อนนะครับพุ่น ป้าเป็นจุ่มเป็นเจียอยู่พุ่น FC เป็นปุ้มเป็นเป้าอยู่พุ่น โอ้เต็มต้นเลยนะครับ FC พุ่น มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับแกงได้แล้วนะครับ เท่านี้นะครับ เอาไปต้มเอาไปป่น นะครับ เอาไปซุปนะครับเนี่ย มันมีของลุงหว่างนะครับ ใหญ่แล้วเอ้าไม่ได้ไปหาปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายมาเทใส่ นะครับ ปุ๋ยก็ขึ้นราคาแล้วนะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายก็ กระสอบปุ๋ยละ50 บาทแล้วนะครับ โคนเห็นไหมครับ FC มามีนะครับเดี๋ยวระหว่างรดน้ำ พริกก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตก เมื่อวานนี้ก็มัน ไม่แรงนะครับเดี๋ยวเราก็ลดเลย เดี๋ยวเราก็มาลดน้ำพริกก่อน ใบ ใจว่ามันเหลือ โอ้ยไม่รู้อะไรกินกัดยอดมันนะครับ สงสัยตั๊กแตน กัดยอดพริกของระหว่างขาดหมดเลย นะครับ ไปรดน้ำผักกัน ข้างบนนู่นนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ก็เหมาะกับการทำงานของลุงหว่างนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็พา FC ขึ้นไปรด น้ำอยู่ด้านบนนู่นนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับฝนตกลงมา ผักชะอมก็ป่งขึ้นอีกแล้วนะครับคุณ ยอดผักชะอมนะครับนี่ นะครับ มันก็ออกยอดเร็วอยู่นะครับ นะครับถ้าหน้าฝนนี่มันก็ของอยู่ของกินมันก็เริ่ม ออกเยอะเลยนะครับ เราจะกิน กันไม่ไหวแล้วครับผม ฮะ เนี่ยดูจาก อยู่ที่ต่ำก็มันก็ออกแล้วครับผม ต้นไม้เริ่มออกงอกแตกงอกกันหมดแล้วนะครับ พุนา ต้นขี้เหล็กนะครับอันนี้โอ้โตเร็วแล้วนะ นี่ยอดอ่อนๆอยู่นะครับต้นขี้เหล็ก นะครับ ที่ระหว่างปลูกมันมีอยู่สองต้นนะครับต้นนู้นใหญ่นะครับต้นนู้นแต่ว่าต้นนี้ มันยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะโตแล้ว นะครับ ออกกันเยอะเลย เดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน นะครับเราก็เลาะดู ผักชะอม พูน่ะ ออกแล้วผู้ ระหว่างตัดให้มันเตี้ยลงนะครับ ผักชะอมผักชะอม ครับเดี๋ยว รดน้ำก่อนนะครับ โอ้ต้นพริกไม่รู้อะไรอ่ะกัดยอดมันนะครับ ไม่รู้อะไรกัดยอดมันนะครับ นี่นะสงสัยตั๊กแตนมั้ง สงสัยตั๊กแตนหรือว่าจิ้งหรีดกัดนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างจะพา FC ไปดูไปชมต้นพริกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้นมะละกอนะครับ เอาต้นใหญ่เลยนะครับ เอามาปลูกต้นใหญ่เลยนะครับ นี่ ปลูกได้ 3 วันนะครับ มันก็เริ่มติดแล้วล่ะครับผม เพราะว่ายอดสุดของมันยังเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างพามาชม เดินชมผักก่อนนะครับ ต้นพริกต้นมะละกอนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างว่างๆก็จะหามาปลูกอีกนะครับ ปลูกจนรอบสวนนั่นแหละครับ สิ นี่ก็ต้นมะละกอนะครับ นี่ก็ต้นพริกนะครับ อันนี้ก็ต้นมะละกอนะครับ ต้นพริกนี้ไม่รู้อะไรกัดยอดมันนะครับ สงสัยจะเป็นตั๊กแตนหรือว่าจิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดก็เริ่มมากันเยอะแล้ว โอ้ อันนี้ต้นอะไร ต้นมะขามนะครับพู้นนะ ต้นมะขามออกเลยพู้น ถ้าฝนตกลงมาอีกเยอะๆนะครับ มันก็จะออกหลายอันหลายอย่างนะครับ โอ้ ต้นชะอมนี่ก็พู้น ยอดนี่ก็ยอดใหญ่แล้วพู้น ออกกันเยอะแล้วนะครับ ต้นชะอมก็ออกกันทุกต้นนะครับ นะครับ ต้นพริกนะครับนี่นะครับ นี่ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตองนะครับ คลิปของลุงหว่างก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ FC นะครับ ขอให้ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ